มีเมยกับตัง fighter แล้วครับ เมยตัง fighter ตังแพ้ครับ โอเค บานาน่ากากเลย
เอ่อ
มันหลอนตูดกู
อ่า
โอเค สวัสดีครับผู้ชมครับ และนี่คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมและวันนี้ก็ไม่ได้อยู่กับผมกับนายเนมจีอาร์ GNgamer Studio นะครับ
จี
GNgamer Studio ผมแล้วนี้ก็อยู่กับของเพื่อนเนาะเพื่อนๆนะครับ
ฝูง อยู่กับฝูงเพื่อน
แล้วก็ ฝูง
ฝูง ฝูง
อยู่อยู่ในตีนเพื่อนๆนะฮะโอ้ยโอ้ยซอมบี้ใส่ซอมบี้ใส่กอทองซอมบี้หัวทองเหลืองซอมบี้มาเป็นทอง
สี่เหลี่ยม
ซอมบี้มาเป็นทองครับอึดมาก
What the fuck
อึดมากตายไปแล้วครับโอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับ อี พี ที่สามสิบสองกันแล้วนะฮะ
ๆไอ้เหี้ยแม่งขี้โกงด่ามึงโกง
ที่มึงร้อนก็ไม่โกงเลย
ไม่โกงเว้ยยุติธรรม
หลังจากความเดิมตอนที่แล้วเนาะที่เราได้ไปหาของมาโอเคครับตอนนี้เราเริ่มเคลียร์พื้นที่ด้วยการเผาแล้วก็
แล้วมึงวนกับกูทำไม
หือ
เราจะมาสร้างกังหันกันกังหันหมู่บ้าน
หือ
ครับ
โอเคครับมา
กังหัน อุ้ย
เนมครับ
ผมจำได้ครับแบบ
กังหันนี่ตั้งแต่
นี่มันเป็นที่สุด
ปี
เนมครับ
กัง
ครับ
กูยังไม่ได้ตัดไม้เลยครับ ไปตัดแป๊บ
กูมีอ่ะกูมีไม้ไว้
ผมมีไม้ครับเอาไหมครับ ผมมีไม้นะเอาเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนะขอครับโอเคตอนนี้เรามีพอสมควรเราจะเริ่มสร้างฐานตรงไหนครับช่วยแนะนำหน่อยผมจะได้วางฐานไว้ให้ตอนนี้มี sand block
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เลยนะโอเค เริ่ม
มาเราจะสร้างกัง
คุณลองดมๆดูนะ
ตรงนี้บอกว่า
กังหันชัยพัฒนา
มันสี่บล็อก
อุ้ย
สามสี่บล็อกแล้วก็ไปนี่อีก
ให้นักเรียนดูรูปประกอบการศึกษา
แล้วก็หนึ่ง
<laughs>
กูหลอนแป๊บ ซีรีครับ
ประโยชน์ที่มาทีไร
ความรู้สึกที่มัน <laughs> ความรู้สึกที่มัน
เฮ้ยสัตว์
มึงเป็นซีรีเหรอครับ
มาทีไรหลับทุกหลับทุกรอบเลย
ดิฉัน ดิฉันว่ามันไม่เหมาะสม
หนึ่ง สอง
นะคะ
ให้นักเรียน
สี่
ไม่ไม่
ดูรูปประกอบการศึกษา
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
น้อง
สิบสามสิบสี่
เอ้าสามสี่แล้วก็ตรงนี้
สิบห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ปั๊บ หนึ่งสองสามสี่โอเคนี่แหละครับฐานเอา
โอเค
sorry เอ่อโอเคฐานมันสูงกี่บล็อกเนี่ยบล็อกเดียวโอเคปูฐานเรียบร้อยแล้วก็มันจะมีเห็นไอ้โก้ทำมันจะมีบล็อกขึ้นมาตรงนี้ ใช่ป่าวะ ตรงนี้
อ่าพี่น้องครับไม่มีคำสั่งสปาวแล้วเอื้อ
ครับ ไม่มีครับ เส้นโฮมด้วยครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับ
set home ได้ set home ได้
เซนโฮมด้วยครีป
อย่าเปลืองไม้เออนั่นแหละ
กดหยุดยิง
จำได้มันจะเป็นอย่างนี้
พอกูจะยิงมึงเอง
Stop fighting
ไม่ใช่
ก็หยุดยิงว่ากูจะยิงมันเอง
โอ้ยกด
โอ้โหเมยปูพื้นฐานเรียบร้อยแล้วครับ
Stop fighting
<laughs> อ่ะพื้นฐานก็ประมาณนี้
เฮ้ยอย่ายิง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 
อย่าแย่ง
เดี๋ยวกูฆ่าตัวตายเอง
ยิงพ่อตาย ยิงพ่อตาย
ยิงพอได้
เออยิงพ่อตายยิงพ่อชื่อบุญมานะ
มันเด้งมาโดนกูได้ไง
โอเคประมาณนี้ยิมกูก็เปิดดูรูปอยู่นะฮะไอ้ตรงกลางตรงกลางนี่มันเป็นไม้สีอะไรวะ
กู
ช่างแม่งคนอื่นเขาไม่เห็นหรอก
อ้าว
เชี่ยตามมาไงวะ เอ
ไม้สีนี่หรือเปล่า
What
อ
ไม่เอาโกดจะยิงหยุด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 ่
ไม้มันจะเป็น เอ อกำ ไอ้ยิมนี่ไป
ดีนะ
เฮ้ยยิม
ดีนะฉันเลเวลสูงน่ะ
กูว่าเราพลาดแล้วล่ะ
อะไร อ๋อ ตรงขอบนี่ใช่ไหม
ไม่ยิมมันกว้างห้าบล็อก <laughs> มัน
ใช่
สัตว์
กว้างห้าบล็อกเพื่อน
อ๋อนึกว่าตรงขอบ ขอบมันต้องกรอบกรอบน่ะไม่ใช่นุ่มๆ
เออมันกว้างห้าบล็อกอะครับ
นายเลือกผิดแล้วล่ะ
เออใช่แล้ว
อุ้ยหิวว่ะ
ใช่
ป่าพวกเรา
เห็น
แล้วมันกว้างห้าบล็อกเราต้องเพิ่มบล็อกตรงนี้ไป
เห็น เห็นโฆษณาพิซซ่าแล้วยังหิวเลยว่ะตอนเนี้ย
บล็อกหนึ่ง
ใครบอกให้มึงดู
เฮ้ยสะพานทำไมเหรอ
ตั้ง
ใช่แล้วโอเค
ต้องไปทำลาย
ตั้ง
ยิมมาช่วยกู
มันกำลังเห็นแล้วสัส
ช่วยกูล้อหน่อยกูเพิ่งรู้ตัวว่าทำผิดนะ
ต้องทำ
ตั้งสปาเกตตี้ไหม
จัดมา
สะพาน
มาบ้านกูดิมานอนเป็นเพื่อนกูหน่อย
อ้าว หนึ่งเดี๋ยวจะสะ
ถ้ากูไปได้นะ
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ทราบว่าไทยยิงทำไมอ่ะไม่ทราบว่าไทยยิงทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าหนึ่งบล็อกแล้วก็
ทำไมกูเห็น
เซ็งว่ะพรุ่งนี้ต้องไป
กู
สอง
ถ่ายหัวตูด
เห็น
สามสี่ห้า
บ้านรูปทรงแปลก
เอ่อทำไมพื้นที่ไม่พอวะ
พรุ่งนี้ครับทาร์เมอร์ครับต้องไปดูครับ
เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอไง
ไหนวะ
ขอบใจ
แล้วก็เติมไปสิจะไปยากอะไรเลย
ก็
ใครมีดินบ้างอะเออกูมีนี่
ทำไมต้องตีเราอ่ะ เราจะตายแล้วนะเอออย่าอย่าอย่า
มีอยู่นี่ เอ่อไอเทมขยะ โอเคครับ
ครับ
สามสี่ห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสาม เอ่อสี่
เฮ้ย
ห้าแล้วก็ลงนี่หนึ่ง
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่นะเอานี่ออกไปบล็อกหนึ่ง
โกช
โอเค
โอเคได้ฐานละนี่แหละครับฐานที่ถูกต้องฐานที่มั่นคง
พี่อยากได้ลูกธนูอ่ะ โกชพี่อยากได้ลูกธนูโกช
วางไป วางไปวางอ้าว
Fuck What the fuck
ทำไม skin พวกนายราคาถูกจังเลยอ่ะ
เปล่า
นี
ของ skin เราสวยก่ว่าเยอะ
ละ
<laughs> skin นี่แพงนะเว้ย
สตีฟ เอชดี
เออของของมึงก็ถ้าซื้อก็แพงของพวกกูกูยอมรับ
สตีฟ เอช ดี อ้าวเฮ้ยแล้วกูจะขึ้นไงกูว่ามึงทำทาง
ทำไมวันเดียวตาย
ทำทางเข้ากังหันไว้หน่อยฮะเผื่อกูจะเดินขึ้นไปทำหลายๆชั้นนึง้
เอ ย
ทางเข้าเออ
นี่ฮะเจาะตรงนี้นะฮะ
ตัง
ตรงนี้ก็ได้
อ้าว
ตั้งตะกี้กูไม่ได้ตั้งใจนะ
มึงไม่ตั้งใจเหรอ เต็มหัวกูเลย
กูไม่รู้ว่าเลือดมึงน้อยอ่ะ
Fuck you
เป็นอย่างนี้
Fuck that shit
แล้วไอ้ไทยมันก็เอาตรงนี้แปะไว้ตรง
บ้านใครบนเขาอันครับบ้าน
ผมตั้งใจ
นี้
ใครอะ
แล้วมันก็เอาตรงนี้
บ้านใครอะบ้านใครบนเขาอะ
แปะไว้
บ้านใครไง
อย่างนี้
คุณก็
เสร็จแน่
คุณก็ไปดูสิครับ
บ้านกูเอง
บ้านของคนชื่อใครน่ะ
ทำไมคุณต้องตีผมด้วย
มันก็เอาแปะไว้อย่างนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม อย่างนี้ งี้อ่า
Romeo oh fuck that shit
หนึ่ง ด้าน เสร็จแล้วครับหนึ่งด้าน ตั้งหนึ่งด้านเลยนะ
ใช่
สี่บล็อก อ่า อย่างนี้แหละครับ
Goat
ถูกแล้ว
อย่าเป็นฆาตกรเลย
เฮ้ยตังมึงว่างใช่ไหม มึงเห็นปากนะไหม ไม้ดำอ่ะ
yes
ไป ไปถางมาให้หมดเลย
ไหนไหนไหนไม้ดำอยู่ไหน
ไปถามไปหมด
ไม้นี่ดูสภาพนี่ไม้นี่ต้องใช้เยอะมากเลยแย่มากพอสมควรนะ
ไหนไหน ไม้เป็นไงดูดิ ไม้ดำเป็นยังไง
มึงแหกขี้ตาดูตามึงใหญ่เท่า <laughs> อะไรมึงดูเข้าไป
แล้วนี่นี่เขาเรียกไม้ดำเหรอ
ใช่ มึงเห็นเป็นสีอะไรอ่ะ
โอเค
สีลุ้งเหรอเพื่อน
เอาบ้านบ้านมึงเรียกไม้อะไรครับ
<laughs> นี่มัน
ฉันเห็นมันสีทองแดงทุย
นี่ทองแดง
มันไม่ใช่ My Rainbow
ไม้เรนโบว์นะ
มันลงมด
อ๋อ มันลง มันลงมอสชาเดอร์เล่นนะ บ้านมันรวยคอมนะ มันรวย ซี พี ยู
ลาเบอร์
ปล่อยเข้าไปครับ
ลาเวอร์เลเวอร์
ไอพวกคอมสเปคดีไอพวกคอมสเปคดี
อะไรอะไร อะไร อะไร love อะไร love ไม่มี love
เฮ้ย กูว่าแบบนี้เอาไปสร้างบ้านกูก็น่าจะสวยนะเนี่ย
คุณ
I am
เนี่ยครับเนี่ยบ้านผมแล้วโอ้โหมีขี้ข้าสร้างให้
ทุย
I am บู
ทุย
อยากเห็นเมย left the game ไหม
เดี๋ยวเมย์เคย skill อีกแล้ว โอเคฐานก็ประมาณนี้แหละ ไอ้เหี้ย อี พี ที่แล้วผมว่าผมว่าผมหาของนะ ผมฝากใครหาไม้ไม่รู้มันก็ยังไม่หาเลยแย่ว่ะ
แย่เนาะแย่เนาะแย่เนาะอย่าให้เจอนะ
แย่ว่ะฝากใครไม่รู้ไอ้ไอ้ที่ตาโตโต
ไม้ทำสะพานผมยังไม่ได้เลย
skin กล้วยอะไอ้เหี้ย บอกว่าเอ้ยเออ
ใครวะ
กูมาหาทรายมึงหาไม้นะ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม้เลย
เออ เออแย่ว่ะอย่าให้เจอ
แย่อย่าให้เจออย่าให้เจอนะ
อย่าให้กูเจอนะ
ไอ้อะไรนะที่พ่อมันชื่อบุญมา
รู้เลย จริงเหรอครับคุณรู้ได้ไง
พี่ตัง พี่ตัง พี่ตัง
โอ้มึงเฉลยเลยดีกว่า
พี่ตัง
มึงไม่ต้องไปขนาดนี้
เอ้ยตามคนเรียกเว้ย
พี่ตัง
ฮะ What the fuck
ไม้ทำสะพานผมอะ
ไม้ทำสะพานตั้งแต่
ฮะ
อี พี ไหนนะไอ้เหี้ย ยังไม่ได้ไม้ทำสะพานมาเลยนะ
มึง มึงเห็นกูเป็นปุ๋ยเลยเนี่ยฮะกูไม่ได้สามารถผลิตต้นไม้ได้เอง
นั่น อยู่ดีก็ด่าพ่อไอ้เมย ออกแนวหาเรื่อง
ไม่ได้กูโดนด่าไฟเดียวไม่ได้ต้องลากลงนรกไปคนนึง
สงสัยไม่เคยโดนจับถ่วงน้ำ
เฮ้ยไหนไหนไหนหน้าไหนอยากได้ไม้หน้าไหนอยากได้ไม้
จับช่วง ดูสิครับ ดูสิครับ หลังจากที่ตังพูดไปเมื่อกี้เมยอึ้งกันเลยทีเดียว
เขาถึงกับอึ้ง
ตัวเมยนี่อึ้งกันเลยทีเดียว
ทำหน้า ทำหน้าหมาแบบ
ทำหน้ามาอึ้งกันเลยทีเดียว นิ่ง
นายนายนาย นายอึ้งเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตังตัง
นาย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 
ไอไอไอเมยมันยืนนิ่งไอเมยมันยืนนิ่ง
เจ็ด แปด เก้า
จริงเหรอไปแล้ว
สิบ
ไม่
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่
เอามันมาแล้วโอ
สิบหก้ สิบเจ็ด
ผมไป
Fucking that
สิบแปด
ส่องเฟซมาไอ้โ
shit
เก้า
ถ
โอ
ยี่สิบ
้
ยี่สิบเอ็ด
กายจะขุดหลุมจะลก
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
อะไรนะ
ให้มันซะเลย
ยี่สิบสี่
อะไรนะ
ยี่สิบห้าโอเค
เมยยืนนิ่งเออ ยิงกูทำไมวะ
ได้ข่าวว่าผมไปดูเฟซมาน่ะ
เออ
ข่าวเหรอข่าว
กูถ่ายรายการอยู่ครับกูเล่นเฟซไม่ได้เก็บกดแล้วได้อยากเล่น
ข่าวหน้าไหนวะ
ไอ้พวกขี้ข้า
เฮ้ยเมยข่าวหน้าไหนอะ
พวกขี้ข้าสร้างบ้านไป
ไทยรัฐเดลินิวข่าวอะไร บอกไอ้เมยไปเล่นเฟซมาหน้าเวลา
เนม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 
ไม่มี
ฮะ
มานี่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 
อะไรล่ะ
มานี่
ไหน
ยืนนี่ยืนนี่เออ
อ่ะ
มานี
โอ้ฟ้า
่
โอ้ฟ้า
อุ้ย เจ็บเลย
ไอ้เหี้ย แม่ง
เฮ้ยใครมีทอสก็ปักหน่อยครับเมนทอสเมนทอ
โอเค
ไอ้เหี้ยอยาก
สปักหน่อย
โอเค
มืดละไม่ไหว
แป๊บ
ไอ้เหี้ยดูมึง
อุ้ย อุ้ย เออ
ดักดักควายเทคดาว
ปรับเป็นเช้าไม่ได้อ่ะ
ปรับไม่ได้เว้ยสไวเวอร์
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปเอา
นะครับ
ถ่านมาแป๊บหนึ่ง
ตอนถ่ายรายการเราต้องใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะครับเพราะตอนปิดรายการเราก็เละกันมาเยอะ
เต็มที่กับชีวิต
พี่ตัง พี่ ตัง
Ready boot
อืม
ได้ที่บูธ
พี่ตัง
กินแล้วคูแข็ง
พี่ตัง
กินแล้วคุแข็งทั้งวัน
พี่ตัง
ครับผม
ตาตัง ลองดาบหน่อยเลือดเต็มนะ
อู้ เหลือสามดวงครึ่ง
โอ้ซึมิดูซึมิดะ
ซิมิเดซิมิเด
เฮ้ยใครอยากได้ไม้นะโอ้
โอ้ซึมิดูซึมิดะ
กด
โอ้
โอ้โห
เสียงมึงเหมือนมาก
เสียงเป็นเคาน์เตอร์เลยมึง
เสียงมึงเหมือนมาก อ้าวเฮ้ยไอ้โกด
เฮ้ย
ไอ้แบบในแบบมันชั้นสองมันใช้ไม้ธรรมดานี่หว่าไม่ได้ใช้ไม้ดำ
ใช่
ใครอยากได้ไม้
ใช่
เออแต่
อะมาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยว
แต่ไม้ดำมึงอะที่มึงเออกูใช้ตังค์ไปขุดแล้วได้เองนะ
ได้ได้มากองนะ
เยี่ยมไปเลยไปต่อเลยมึงคงต่อเป็นอยู่มั้ง
ดูดูเซเว่นสวัสดีค่ะ
อืม
ไม้
อืม
<laughs> ไอ้
คือผมมี
เสียงแม่งโคตรร้อนเลย
ข้อสงสัย ผมมีข้อสงสัย
อะไรอะตอน
มีข้อสงสัยว่าบล็อกหญ้ามันขุดได้หรือเปล่า
พี่พี่เนมพี่เนม
อ่าบล็อกยาเหรอไม่รู้ขุดได้แต่บล็อกต้นไม้น่ะ
ส่งไม้มาไอ้น้อง
มีข่าวเด็กโรงเรียนเรา
พี่เนม
ห้าสิบทรู
โดดตึก
ห้าสิบทูเดี๋ยวก็ทับแบนบานาน่า
พี่เนม พี่เนม
ฮะ
พี่เนม พี่เนม
ว่า
สไนผมไม่แท็กนะ
จริงเหรอ่ะไหนดูดิจัดการดิ
ไอไอตังตัง
มึงแม่นจังวะ
โอเค
ไอตังตัง
ฮะ
ดูเฟซมาเด็กโรงเรียนเราโดดตึก
เฮ้ย
เฮ้ย
มหกทับสองโดดตึก
เฮ้ยนายเราถ่ายอยู่นะอย่าเพิ่งสิเดี๋ยวเขา
เออเราถ่าย
เมย
ดูทีหลังอ่ะ
อยู่นะอย่าเพิ่งเอาเลือดเอ้ยอย่าทุยเอาอย่าเพิ่งเอาเรื่องตึงเครียด
เฮ้ย
เมย
จริงอ่ะ
อย่าเพิ่งเอาเรื่องตึงเครียดมาให้เด็กๆฮะช่วงนี้เด็กดูเยอะอยู่นะฮะ
เมย เมย เมย
ฮะ ฮะ
ขอบคุณครับ
ไอ้ยหลังไม้หลังไม้หลังไม้
กูอยู่คน
หลังไมค์หลังไมค์อันนี้
เฮ้ยขนหน้ากูลุกเลยเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
เดียวครับ
อันนี้หลังไมค์ครับ
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เมยเอ้ยกู
หลังไมค์
เฮ้ยนาย
อยู่คนเดียวกูจะนอนได้ไหมเนี่ย
เราถ่ายอยู่หน้า
กูก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีไปโดดเล่นทำไมอะ
หลังไมค์หลังไมค์เออเราเราถ่ายรายการกันดีกว่านะฮะโอเค
เออแย่ว่ะเมยทำอะไรเนี่ยชวนเพื่อนคิดไปไกลนะแย่มาก
ใครก็ได้ล้างสมองกูทีกูนอนไม่ได้แล้วคืนนี้
เราถ่ายรายการกันดีกว่านะฮะอย่าไปตึงเครียดกันเลยนะฮะ
ตะวัน
ฮะ
ให้เราช่วยปะ
อ่า
ไม่นอน
อ๋อชื่อพี่แบม
ป่ะโตลูกเอายันเช้าเลย กูไม่นอนแล้วกูนอนไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่
เฮ้ยชื่อแบมมหกทับสอง
นายนาย
ไอสัตว์มึง
เฮ้ย
เมย
เงียบไปเลย
ได้รายการอ่ะรายการอ่ะรายการเราจะติดสิบแปดบวกเพราะนายอ่ะนะ
นาย ไม่ดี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 
เด็กดูอยู่นะเดี๋ยวเด็กฟังแล้วแบบเด็กมันช็อกตายแบบชักว่าวดิ้นดึกดึกดึก
นี่ขนาดกูอยู่นี่กูยังจะช็อกกันเนี่ยแม่งหน้าขนลุกเลยเนี่ย
โอ้เนี่ย
เออเดี๋ยวขอดูขอตัวไปศึกษาข่าวแป๊บนึง
โอเคตามสบาย
ไปเลยไปเลย
เอ้ยแล้วแล้ว
ครับเดี๋ยวเรื่องนี้หลังไมค์นะเรื่องนี้หลังไมค์เรื่องนี้หลังไมค์
แล้วอย่าเพิ่งมาเล่าเลย
เดี๋ยว
โอเค
อย่าเพิ่ง
มาเล่านะ
ครับมาต่อดีกว่ากับ
มาเล่าเลย
GNSurvival Game นะฮะ
ครับ เมื่อกี้แวะไปไกลเกินนะเรือออกทะเล
โอเคครับเรือเอาเรือออกทะเลครับมึงอย่าให้เรือแล่นในโถ
โอทะเล
<laughs> อย่าให้เรือแล่นในโถส้วมครับ
มึงจะให้ไททานิกมันจอดอยู่กลางสี่แยกบ้านมึงเหรอ
ไอเรือห้าบาทแถมขนมไงเล่นโหส้วม
<laughs> เรือ
ผมไม่
เฮ้ยคุณลองคิดดูนะ
แล่น มึงเคยเหรอ
กดทีมันหายลงไปไหนไม่รู้เอาคืนไม่ได้เลย
ตาง
ประมาณ
ตาง
ประมาณว่าไงโจรสลัดจะไปสู่ดินแดนใหม่แล้ว
ดินแดนขี้อะไรวะ
จะไปสู่ดินแดนใหม่แล้วกดจะโคกแบบตายห่า
เอือ เฮ้ยเนมโกดแม่งแย่ว่ะไม่เก็บกดมาฆ่าเราอะแย่ว่ะ
แย่ว่ะนะฮะมึงไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้เยอะ
เออแย่ว่ะโกดแย่ว่ะ
ล้างสมองกูที ล้างสมองกูที
โอเคเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะมีอะไรอีกเอ้ยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือเปลี่ยนเป็นไม้เอ่อ นี่ครับ
ฮะต่อไปแล้วเหรอเออดีใจมันไม่ต่อยกูละ
เป็นไม้อย่างนี้
ยิมขอขี่ม้าได้ไหมยิม
เป็นไม้อย่างนี้ใช่ไหมเป็นไม้อย่างนี้
ไม่ได้ เดี๋ยวม้าเราตาย
ฮะ
เราขี่เล่นเฉยๆอ่ะ
เป็นชั้นที่สองครับ
ไอ้โก้จะยิงโดนม้ามึงสิเหมือน
อันนี้ก็เป็นไม้อย่างนี้อันนี้เดี๋ยวขอสร้างพื้นฐานนิด
เฮ้ยยิงโดนพี่เบยด้วย
หนึ่งสร้างพื้นมาเอ้ยสร้างพื้น
ไหนวะ
นู่นน่ะช็อกตายตรงนู้นน่ะ
ทุยสร้างพื้นฐาน <laughs> ช็อกตายเลยนะ
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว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 คือ วัวหายไปไหนหมดอ่ะ
ไอ้เมยข่าเดี๋ยวค่อยเสกมาใหม่บอกเขาเลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปเสกมาใหม่หลังใหม่โอเคไม่มีใครรู้ครับไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ตอน
<laughs> อ้าย
ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้โอเคนะโอเค
ผู้ชมเข้าใจไหมครับว่าผมไม่ได้บอกท่านผู้ชมเลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ
ผมไม่ผมไม่ได้บอกผม
ผมไม่ได้บอกมันมันเหมือนกับเปลือออกมานะคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมเสียงได้ยินเองนะครับ
ไอ้ยอย่างแม่น
เอ้ยโกดจะยิงโกดจะยิงช่วยพี่กอดข้างหลังพี่มันมี
<laughs> ถึงแม้วัวเราจะหายหมดแล้วเราไม่ต้องลากมาใหม่เราเสกมาใหม่ครับโอเคท่านผู้ชมไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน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 โอเคไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอเคครับโอเค ภาคนี้แม่งเถื่อนว่ะ จี เอ็น สองแม่งเถื่อนด้วย
GN Survivor สองเถื่อน
เพราะเราไม่ผิด
เถื่อนดิบ
เฮ้ยตังตังกูมีงานให้มึงรับจ็อบไหมฮะ
จัดมา
จัดว่างใช่ไหมฮะเห็นสวนไม้เราไหมฮะคุณไปปั๊มไม้ตรงนั้นมาไม้ธรรมดาน่ะ
ครับ ครับ ส่วนไม้อยู่ไหนครับ โอเคครับ
โอเคครับตามนั้น หนึ่งสูง
Time to style
สูงกี่ซอเอ้ย
Time to ลุย
สูงกี่บล็อกวะ
โอ้โหอะไร
เอ่อหนึ่งสองสาม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ปั๊บ
โอ้โหลูกดอก
ปั๊บ หนึ่งสองสาม ปั๊บปั๊บมีซอมบี้ตรงนี้ด้วย
อุ้ย มันยิงโดนได้อย่างไรนี่
เฮ้ยผมโดดได้ไงวะ
หุยอหุยอ
Hey stop it Oh my
โอ๊ต
god Holy shit the fuck man Holy shit
What the fuck
เลือดกูเหลือ
อะไร
You need help
แค่นี้เล่นอะไรกันเนี่ย
เปล่านะ
มึงดูเลือดกูก่อนโดยโกดยิงตูดเนี่ย
ทำ
คำถามคือกูจะขึ้นไปยังไง
นี่ไง
อ๋อ stone เดี๋ยว
อ้าว
stone ตรงกลางมันอยู่ไหนวะเออ
ใครรู้จักเรือสโตนเฮดบ้าง
ปั๊บปั๊บอ้าวบล็อกหินหมดน่ะ
นี่
skill นี้เล่น
ปัง
map กระโดดมาเยอะ
โอ้โห มันตามมาคิวกูถึง โอ้ย fuck
ไม่ตายไม่กลับ
โอเคครับ
เบียร์คนสารต่อ
โอเคครับ
fuck มึงเป็นรายการบ้านมึงขาดกระสอบทรายเลยไง
<laughs>
มึงอยากได้กระสอบทรายสีอะไรบอกมา
ใช่บ้านผมไม่มีกระสอบทราย
อยากได้สีเหลืองมีตาด้วยนะ
สรุปมึงเอา skin กูไป พอละกูกูขังตัวเองในในหุบเขาเดี๋ยวแม่ง กูจะ
ที่จะเอาชัวร์
จำศีลอยู่บนเขาแม่งไม่ทำหาแล้ว
เฮ้ย สวยแล้วยิม
อะไร
กูทำอะไรพลาดเปล่าวะ
คุณเนมครับ คุณเนมครับ
ฮะ
ผมมีรูปหลังไมค์ให้ดูครับ
เออ
เอ้ยเอาไว้
เฮ้ย
โอ้ชิ
เอาไว้
นาย
บหาย
กูสยองกูสยองปล่อยไว้ปล่อยไว้
ไว้ทีหลังดิ
อ่า เดี๋ยวให้ดูไว้ตอนจบคลิปครับ
อย่ามาเล่าทำไมเนี้ยรายการกูเด็กดูนี่ขวัญหายหมดเลยเนี่ยถ้าเกิดใครดูตอนตีสองตีสามเนี่ย
กูเนี่ยแหละควันหาย
ตีสองตีสามนี่โอ้โหย ขนตรงไข่มันลุกเลยนะ
กูนอนไม่ได้แล้วเนี่ยคืนนี้
ขนแม่งกระพือปี
เฮ้ยตังตังไม้ได้ยังไม้กูหมดแล้วเนี่ย
กำลังฮะ ไอ้
เออไอ้ยิมแล้วหัวมันหัวมันสร้างไงวะ
creeper ระเบิดกู
ฮะ
มันมีสามชั้นใช่ไหมทำอย่างนี้สามรอบ
ใช่
แล้ว
อ่า
ไอ้เชี่ย
ชั้นที่สามก็เพิ่มกังหัน
อ่า
ไอ้เชี่ยซอมบี
เออโอเค ตอน้นี้เราได้สองชั้นละ แล้วก็ก่อเหมือนกันอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เริ่มสร้างหัวกังหันหัวกังหันนี่มึงสร้างเองได้ไหมกูรู้สึกมันยากสำหรับไปยากสำหรับกูเกินไป
ไอ้เชี่ยซอมบี้ไอ้เชี่ย
เดี๋ยวเรามาดูยิมสร้างหัวกังหันกันนะครับสร้างได้หรือเปล่าไม่รู้
ซอมบี้ซอมบี้
<laughs> แต่โกดแน่ๆโกดมันสร้างเป็นครับ
ไอ้เชี่ยซอมบี้
และตอนนี้ เฮ้ย
ไอ้โกดยืนนิ่ง
เสร็จกู
เฮ้ยแจ็คกี้ปาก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 เออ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 โอ้โอ้
อ้าวไม่นิ่งแล้ว my god
โอ้ What the fuck เออ
What the fuck
support ตะวันด้วย
What the fuck
support ตะวัน
What the fuck
ตั้งได้ไม้หรือยัง
กำลังทำอยู่น่ะ ตอนแรกไอ้โกดมันเกิดอารมณ์อะไรไม่รู้ค่าเราตลอดเราทำไม่ได้เลยน่ะ
Give me โอ้โหผ่านไปตั้งนานโหตังมึงสุดยอดมากมึงตัดไม้ได้ตั้งสองต้นเลยนะ
support กูยังไงเนี่ย
<laughs> ผ่านมาตั้งนานมึงตัดไม้ได้ตั้งสองต้นเลยนะ
<laughs> นี่เร็วสุดแล้วนะ
เอ้ย what the fuck
กูโดนแก๊งตายแต่แก
เอาล่ะ
เออไม่โดนแก๊งตาย
เฮ้ยจะหมดจะหมด อี พี แล้วจะหมด
จะโดนดีนาย
อีพี แล้วไหนๆก็จะหมดแล้วกูขอสร้างชั้นสองมันเสร็จๆไปก่อนมา
กูขอสักทีเถอะ
<laughs> ขอสักทีหนึ่งจะบอกว่าหน้าเย็ดมันก็ตรงไปเอาเป็นว่าน่ารักก็แล้วกัน
เออมุกใช้ได้ครับ
<laughs>
ใครเคยกล่าวไว้อะ
ไอ้ยิมได้กล่าวไว้
ไอ้เบิ่ม
เฮ้ย
ไม่ใช่กู
ไอ้ยิม
สัตว์
เฮ้ยยิ้ม
เอ้ยพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน กูไม่อยากไปถ่ายกูอยากเล่นเกมอยู่บ้าน
ไม่เป็นไรตังกูก็ไปเหมือนกัน
งั้นก็ไปถ่ายที่บ้านด้วยไง
โอเค
เออไอ้โก๊ตแม่ง หิวอะไรมึงเนี่ย
เงี่ยน
อ้าว
ใจเย็นครับ
อ้าว ต้นไม้แดกธนูกูไปแล้ว
ต้นไม้หิว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม้น่ะตังได้ไม้เท่าไหร่แล้วว่าเอามาก่อนมา
สิบแปดน่ะ
เอามาก่อนก็ได้สิบแปดเอามาก่อน
บวก
อยู่ไหนล่ะนายอยู่ไหนล่ะ
มึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ฟาร์มไม้เนี่ย
ฉันอยู่สุสานคนเป็นตึงเฮ้อ
ไหนวะ
คน
สุสานนี่ตรงไหนวะบ้านมึงอะ
สปาวไงทุน
<laughs> สุสานคนเป็นส้นตีนเลย เอาส่งไม้มา
ฟ้าเกลียดไว้เนี่ยรักษาคาตูดเลยเนี่ย
<laughs> สุสานคนเป็น
ไอ้เชี่ย
สุสานคนเป็นโอเคเดี๋ยวได้เป็นกันแน่ครับงานนี้ สุสานคนเป็น
ตัง
โอ้ฟัง
ตัง
เอาละครับคนจับตาดู
Come on come on come on yeah <laughs> Come on yeah
เอาละครับทุกคน จับตาดูเขาให้ดีๆ
ด้วยความไวของมือข้าอ้าว
<laughs> อ้าว
เกิดมาตายเลย
กด นายอ้าว
เฮ้ยกดกดลองปล่อยดิกดปล่อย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 
ด้วยความไวของมือข้าอ้าวฟัง
กดกดปล่อยดิปล่อยดิถอยมาถอยมาถอยถอย
ไอ้ตัง
เอ้ย
ถอยดิเออเออ
โอ้โห
กูพิมพ์ท่าโฮมอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
นี่คือน้ำโฮมมึงเหรอ นี่ นี่คือน้ำโฮมมึงเหรอ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ทับโฮมมึงเป็นอย่างงี้
เดี๋ยว เฮ้ยไม่ตายเอือ โคยอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยรู้นี่มันสนุกจริงว่ะโอเคทำงานทำการแล้ว
เยี่ยม
อ้าวกูออกเกม
อะไร
เข้าไปกูว่าเกิดที่เดิม เยี่ยมไงดีวะ
เยี่ยม
อะไร
ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยทีถ้าพวกตึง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 เอือ
มีเอ่อ มีบล็อกหญ้าเก็บไว้บ้างป่ะ
มันหลุมมหาสนุกไว้ไอ้เหี้ยตรงนั้นอะแม่งเพลินชิบ
บล็อก
ไอ้
หาย
หญ้าหรือใบไม้
สนุกมึงคนเดียว
หญ้าหรือใบไม้
หญ้าบอกหญ้า
โจ
โอ้ย
โจอันเดือ
กูจะหามา
โอ้ย
จะจะ
จากไหนวะ
หัวล้อ
ทำไม
หญ้าติด
จน
กูเกิดมากูตายเลยวะ
ดินเนี่ย มีปะหญ้าติดดินเลย
หัวล้อจนซิแพคขึ้น
อ่ะมีก้อนหนึ่งมาเอา
โอเคครับ
เย่
คุณคุณคุณปั๊มคิวผมไปนะผมมาครับ
เอาไปแพร่พันธุ์ดิ ไปแพร่พันธุ์เองแล้วกัน
ผมอยากได้วัชพืชสักก้อนหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปเอาไปแพร่พันธุ์
โอ้เยี่ยม อ่า is the highest price
กูมีซิงทอสน่ะ
เสียงในหืนมากเลย
Jesus Christ
หืนจุงเบย
อยู่คนเดียวก็ต้องปลดปล่อยหน่อยไม่ใช่แล้ว
อยู่คนเดียวก็ต้องปลดปล่อยหน่อย <laughs> อย่าทำไรอ่ะ
อ้าว
อย่าทำไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ
สร้างบั๊กใช่ไหมบั๊กว้องบั๊กว้อง
ว้า
เสียงแม่งโคตรฟิน
อ้าว
อ้าวลืมซ่อมเนี่ยเดี๋ยวก่อนไปซ่อมให้แป๊บหนึ่ง
อย่างกับคนดูดฟิน
รอแป๊บหนึ่งตะวันไปซ่อมอยู่
เอ่อโกดเขาทำตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็
โอ้โอ้โอ้ เสร็จอย่างยิ้ม
เดี๋ยวสิไอ้โกดมันดักตีอยู่น่ะ
ทำตรงนี้อีกชั้น
ไอ้โกดแม่งเถื่อน
มันไม่ใช่
เออ
เมื่อโกดเมื่อโกดเห็นคนเข้าสู่กับดักมันถึงเวลาแล้ว
เออ เออ โอ้โอ้
กูไม่ยุ่งแล้วนะกูไป
โอ้โหเสียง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 
โอ้
ทำ
เสียง
เฮ้ยกูเป็นคนรอดที่แรกเออกูเป็น กูเป็นคนแรกที่รอดได้แล้ว
กรุณาอย่าฟินจนทำรายการกูติดสิบแปดนะฮะ
โอ้ เออโอ้โอ้
ไอ้เหี้ยเสียง
เสียงตะวันคำราม
กูเป็นคนรอดที่แรกอ้าวใครบินอยู่ตรงนั้น
เสียงตะวันคำรามตับตับ
เฮียฆาตกรโรคจิต ไล่ฆ่ากูแล้วผีช้อน
ถ้ามันมีสกอร์นะกูจะขยี้ไข่โกดแบนเลย
โกสผีช้อน
มันไม่มีสกอร์ใช่
กูก่ออะไรผิดเปล่าวะช่วยกูดูหน่อยดิไม่มีใครช่วยดูเลย
เออ
แม่งนี่ผีช้อนชัดๆเลยเฮีย
ช่าง ช่างแมง ก่อไปตามตามนั้นแล้วกันนะ
ชั้นสามเสร็จพอแล้ว
เสร็จแล้วชั้นสามเสร็จแล้วเนี่ย
ไอ้ผีช้อน
ไหนเดี๋ยวลงไปดูให้
เฮ้ยสวยว่ะดูไกลๆอย่างสวยอะ
สวยดิ
เอา
ระดับ builder โค้ดเราออกแบบมาแล้วฮะออกแบบโครงสร้างแล้วให้ผมมาสร้างอีกทีนึง
บิลเดอร์โก้กำลังไล่ฆ่ากูเนี่ย
ระดับบีโดโกด
builder กู
เฮ้ยยิ้มอย่า อย่ายิ้ม ทำไมมันเป็นอะไรกันวะวันนี้อยากกินอะไรกันเนี่ยทำไมมัน
มึงเห็นไหมกูยิงอะไรเนี่ย
คิวซัมเมอร์เซลจัง
เฮ้ยไอ้ตัง ไม้ดำขอไม้ดำหน่อย
ฮะ มึงไปเคลียร์กับไอ้โกดไปบอกมันเลิกฆ่ากูกัน
เฮ้ยไม้ดำหมดเนี่ยเร็วเหลืออีกเก้าบล็อกอ่ะกูต้องการ
โอเคกูจะอ้วกให้มึงเดี๋ยวนี้แหละ
หายก็ได้วะ โอเค
ไม้ดำไม้ชมพูอะไร
เออ
เก้าบล็อกไม้ชมพูไม้ชม
ตอบ
ไม้ชมพูหาบุญมาเลย
อุ้ย
ไม้เหลืองไม้เหลือง
ไม้ชมพูส้นตีนอะไรครับ
แบบ ไอ้เหี้ยกูยืนจำศีลด้วยแม่งอยู่ไปก็โดนไอ้โกสคิว
เอ้ยมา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 อ่ะขุดมาขุดมาได้ยัง
มาผมกลับมาละ
อ้าวเมยไปทำอะไรมาเสียงฟินอย่างกับ
ไม่อย่านะอย่านะเว้ยอย่าเล่านะกูขอร้อง
ยังยังไม่ปิดรายการยังไม่ปิดรายการปล่อยไปปล่อยไป Let it go
Let it go
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบเดี๋ยวเล่า
โอเคครับมา
ไอ้เอ้ยกูไม่ได้นอนแล้วคืนนี้ไอ้สัตว์
มึงก็ไม่ต้องฟังสิตะวัน
มาเราเกินเกินเวลาปิด อี พี แล้วขอทำชั้นสามเสร็จนะ อี พี นี้อ่ะจะได้ไม่ดอง
โอเคจะไป
มันอยากฟังสินะ
ไม้ตังเอาเอาไม้มาดิที่มึงขุดมาไม้ชมพูของมึงอ่ะ
ไอ้โกดแม่งเถื่อนว่ะ แม่งเถื่อนว่ะ
กูทำใจแป๊บ กูทำใจแป๊บ
มึงแม่งเถื่อน
มา อยู่ไหนวะไอ้ตัง
อ้าวแล้วมึงจะ สปินเดอร์ลาวทำไมเนี่ย
มึงจะหนังอินเดียกูทำไมเนี่ย กูขอเก้าบล็อก ไอ้กล้วยนี่มึงให้กูห้าบล็อกเอาไปก่อลงศพใครเลย
เนมกูมีสามบล็อก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมหาต่อกันนะครับตรงนี้นิดเดียวเอง
กูมีสามบล็อก
ผมคราฟสดเออผมขุดสดเลยเนี่ยเอาไปเลย
กูมีสามบล็อก เนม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 
ฮะ
มึงเห็นเสาตรงกลางแล้วไหม
ฟาก
เออทำไมอ่ะ
ตีมันดิ
อ้าวกูกูนึกว่ามึงจะทำเป็นแบบเป็นจุดเดินขึ้นไปแล้วมีจุดชมวิวข้างบน
ก็เดี๋ยวค่อยวางด
<laughs> อ๋อเดี๋ยวค่อยวางอ๋อไม่เป็นไรกูลงมาแล้วไหนๆก็ลงมาแล้วก็ขุดใหม่เลยแล้วกัน
ิ ตี
เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งกันทีหลังฮะโอเคเราต้องลงหินตรงนี้นิด
ตกแต่ง ตกอย่างอื่นไม่ได้ตกแต่งอย่างเดียว
<laughs> ตกมาพ่องมัน
โอเค งั้นตกเบ็ดก็ได้ครับ
<laughs>
Excellent ยิมก็ทำบ่อยถ้ายิมก็ทำบ่อย
Excellent
ฮะ
Excellent
อะไรนะ
ยิมเขาตกเบ็ด
ตกปลาน่ะ
ใช่ได้ปลามาเยอะแยะเลยเนี่ย
มูซาชิเซียนเบ็ดยอดอัจฉริยะน่ะรู้จักไหม
โอเคโลกสวยขึ้นเยอะเลยอยู่พวกมึง
<laughs>
เฮ้ยไอ้ยิมชั้นต่อไปกูทำไม่เป็นแล้วกูทำได้แค่เนี้ย
ฉันผิดเอง
ที่ทำให้เธอบ้าไป
ที่ทำให้เธอบ้าไป
โอเคครับหมดเวลา อี พี แล้วนะฮะมีใครฝากอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหม
อยากจะฝากว่าเลถุงยี่สิบนะครับ
เลโอเคครับเลถุงยี่สิบนะฮะถุงยี่สิบเอาตังอยาก
ครับ
ขอเพลงเจ
มีส่วนร่วม
เอ วี ครับ
โอเคครับผมก็ชอบก็กดไลค์นะชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด subscribe นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณประตูจากบานาน่าทีวีนะฮะ
เชีย เชียแล้ว เชียแล้ว
เท่มาก
แล้วก็เอ้ยมึงหยุดก่อนที่กูจะโปรโมทกูจะทำงานเออขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะขอบคุณโคโลจาก เอ ไอ Server และประตูจากบานาน่าทีวีนะฮะโอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ขอลา ขอลา ขอลากี่ตัว
ขอ donkey มั้งไอสัตว์โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายโอ้ my god เกือบตาย
Through the city shining bright.